ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 820 ตอน ทำไมหลวงปู่สวงตั้งชื่อเหรียญเทวดาเล่นดินรุ่น 1 ตอนที่ 2 การที่เราได้มีการมาพบเจอกันไม่ใช่เพราะความบังเอิญ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นบุญสัมพันธ์ เหมือนเช่นลุงสามารถ ที่แรกเริ่มเดิมทีเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หงวัดเพชรบุรี แต่เมื่อหลวงปู่หงให้ไปกราบอาจารย์ของท่านที่มีนามว่าสวง ลุงสามารถถึงกับตกใจ เพราะขนาดหลวงปู่หง ที่ลุงสามารถนับถือเป็นอาจารย์ แต่นี่หลวงปู่หงยังแนะนำอาจารย์ของท่านอีก จึงทำให้ลุงสามารถต้องรีบไปกราบทันที ออกเดินทางจากวัดเพชรบุรีในตอนเย็นวันนั้นเลย เรามารับฟังลุงสามารถเล่ากันต่อเลยครับ
ผมบอกเอาปู่ หลวงปู่ยังมีอาจารย์ยังได้มีหลวงปู่สวง
ครับ
ถามแฟนผมจะไปหาผมจุดธูปเก้าดอกหรอ คือคนไปนะถ้าคนไม่ตั้งใจจะมาเจอท่าน ท่านอภินางนั้นนะ
ครับ
ผมจุดธูปเก้าดอกปากว่าปู่ ผมอยากชมบารมีปู่ไปขอให้เจอ
ครับ
ผมไปเจอนั่งอยู่กระท่อมบ้านละลม
บ้านนาหลม
ครับ
ครับผม
ลุงกันหาพาผมไป
ครับท่านอยู่องค์เดียว
องค์เดียวครับแล้วมีลูกศิษย์ลูกหานั่งล้อม
ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเคยไปกราบ ผมไปกราบแฟนผมไปกราบ หลวงปู่ตีหัวให้ ผมไม่กราบท่านไม่ตี
แล้วสถานที่ที่คุณลุงสามารถไปพบท่านเนี่ยเป็นกระท่อม
ทุ่งนา
ก็เป็นทุ่งนาในทุ่งนาอย่างนั้นนะครับก็ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับผม ครับ ไม่ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเขาจัดแจงให้
ครับ
ก็มีเจ้าของกระท่อมคอยดูแล
อ๋อครับ
เครื่องอำนวยความสะดวกไม่มี
ไม่มีนะ
ท่านอยู่อย่างสมถะอยู่อย่าง สันโดษเลย
แล้วท่านแต่งกายชุด
ห่มขาวบ้างห่มเหลืองบ้าง
ปกติของท่านที่ประพฤติปฏิบัติอยู่นะครับผมครับแล้วหลังจากนั้นหลังจากครั้งแรกที่เจอท่านแล้วไปเจอครั้งที่สองอีกห่างกันประมาณสักกี่เดือนครับ
ครับ ครับ ผมจะไปทุกๆ15 วัน
อ๋อ
เพราะอะไรเฮียรู้ไหม
ครับ
ไปขอโชคขอลาภนี่แหละ
ครับอ๋อ
ที่สนิทสนมกันไปขอโชคขอลาภมันต้องไปเฮียไปทุกๆวันที่15ทุกๆวันที่30
ถึงจะได้โชคลาภที่ท่านให้มา
คือท่านจะมาเทศน์มาตี 2ท่านให้เป็นปัญหานะ
ครับ
ไอ้ผมตีเป็นว่าท่านให้เป็นภาษาเขมร
ท่านจะไม่บอกเราตรงๆเทศให้
ท่านจะเทศ เป็นปัญหา
ครับ
แล้วต้องเอาปัญหาเนี่ยไปให้คนเขมรตีให้
อ๋อเป็นภาษาเขมร
ครับ
ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ภาษาเขมรด้วย
มา ผมถึงไม่ค่อยได้ไง
ครับ อื
ถึงไม่ค่อยได้ผมบอกปู่ผมไม่เคยได้ปู่เลย
มครับ
ผมถึง เบนมาหาสร้างเหรียญ
ครับ
สร้างเหรียญสร้างตั้งแต่ปี 40 ที่ดูกว่าจะได้เสกปี
ครับ
43เราไม่กล้าไปท่านเสกคือประวัติท่านนะถ้าท่าน ไม่ให้ทำเนี่ยท่านโยนทิ้งเลยนะ
อ๋อ
ไอ้เรากลัวภาพนั้น
ครับ
จนท่านต้องมาเสกให้ผม มาถึงบ้านเลย
อืม
ตอนท่านมาท่านก็นั่งรถมาก็คนขับรถกำนันชัยแหละแกชี้ชี้ชี้บ้านหลังนี้กำนันชัยไม่รู้เพราะผมก่อนผมเปิดอยู่สี่แยกไปรษณีย์ แกมาถูก พอมาถูกเสร็จ แกลงกำนันชัยบอกพี่มาศ หลวงปู่จะมาเสกเหรียญให้ ผมก็ใส่พานให้ท่านมาเลย 2,000 เหรียญท่านก็ จับปุ๊บ ท่านนั้นจะเป่าประมาณ3 ทีพื้นท่านแล้วก็ท่านโยนลง โยนขึ้น ทิ้งลงกับพื้น
ครับ
พวกผมแล้วก็มีนายคนหนึ่งเสื้อลายเนี่ยชื่อช่างน้อยมาช่วยเก็บเหรียญใส่พานท่านแล้วผมถวายท่านไปวันสัก200-300 เหรียญ ท่านไป โยนแจกลูกศิษย์หา
ครับ
โรยไป
โรยไปเรื่อยๆ
ครับ
นึกอยากจะแจกจะโยนอะไรท่านก็ทำไปตลอด
ครับ เหรียญรุ่นนี้จะ ไม่มีจำหน่าย
ครับ
ตอนท่านละสังขาร หลวงปู่หงไปงานผมก็เลยให้หลวงปู่หงแจกในงานท่านนะ
ครับ
เหรียญรุ่นนี้ได้แจกที่งานท่านนะวัดไพรพัฒนา
ง
งานศพท่านเนี่ย
านศพท่านนะครับในรุ่นนี้
ครับ หลวงปู่หงไปเทศตั้งแต่ผมให้แจกเลยแจกวันสัก200 เหรียญ
ครับ
ชาวบ้านได้คนละเหรียญเหรียญ
ครับ
แจกในงานเลย
ครับท่านผู้ชมครับเหรียญที่ว่าที่คุณลุงสามารถพูดเนี่ยครับเดี๋ยวตอนท้ายผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับผมอยากถามต่อไปว่าที่คุณลุงสามารถได้พบกับหลวงปู่สวงเนี่ยเกิดความศรัทธาหรือว่าเจอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่มาก็หลายหลายอย่าง ครับแล้วด้วยความศรัทธามีศรัทธาอะไรในใจของคุณลุงสามารถ
คือผมเห็นก็ตัวเองเลย
ครับ
วันนั้นกำนันชัยน่ะ คนชลบุรีจะให้ท่านไปเหยียบที่
ครับ
คือเหยียบที่ที่ตรงนั้นขายได้ประมาณ100 กว่าล้านแล้วเขาสัญญาว่าจะให้คนรถล้านหนึ่งถวายหลวงปู่5 ล้าน
ครับ
แล้วกำนันชัยจะไม่บอกหลวงปู่หลอกท่านมา
ครับ
เอารถนิสสัน รุ่นใหม่ๆนะครับ มาถึงตะโกเนี่ย รถปืนล้อหน้าแตก2 ล้อเลย
ครับ
ไปจอดอยู่ในทุ่งนากำนันชัยโทรผมพี่มาศ มาหาปู่ในรถปู่เสีย เฮียรวยผมไปขับรถไปผมตอนนั้นผมใช้ BM 320รุ่นเก่านะ
ครับ
ขับไปปุ๊บ แกให้ลูกศิษย์อุ้มมานั่งรถผมเลยนะ
ครับ
คือแกจะหนีทีมงานที่จะอุ้มแกไปเหยียบที่ชลบุรี
แกจะไม่ไป
แกไม่ไป
ครับ
ลูกปืนล้อหน้าแตก2 ล้อไปไม่ได้หรอก
ครับ
พอขึ้นรถผมแกก็ชี้เลย ถ้าใครบอกหลวงปู่นั่งรถแล้วบอกทางนั่นไม่ใช่ ชี้อย่างเดียว คือจะนั่ง
อืม ไม่พูด ไม่พูดแต่ชี้ให้ไปทางนี้ไปทางซ้าย
ก็เงี้ยคิดดูจะระวังออกจากรองผมไปถึงกระโทกแกชี้
ทางขวา ครับ
ไปคอนบุรีแกชี้มาโนนสุวรรณ
ครับ ครับ
ชี้มาประคำไปนนแดงไปตาพญา
ครับ
โดยที่ว่าแกไม่พูด
ไม่พูด อืมครับ
ชี้อย่างเดียว
แล้วปกติระหว่างที่นั่งรถไปคุณลุงสามารถขับไปด้วยเนี่ยท่านคุยอะไรต่ออะไรด้วยไหมไม่คุย
พอ ไม่คุย
นั่งเฉย
นั่งครับนั่งเจ
นั่งเฉย
คืออย่างผมถามผมก็ถามไม่รู้เรื่องเพราะ
ครับเพราะเรา
ผมไม่รู้ภาษาเขมร
ภาษาเขมร
แล้วจะเล่าคุณชอนให้ฟังแกไปจอดท่าพญา
ครับ
แกให้คนรถไปซื้อส้มมา4 ลูก
ครับ
วันเดียวกันแหละแกมาวางคนสวนผมนะ คือแกชั่วคราวเอาไม่ได้ ก็ให้4 ลูกอยู่งั้นแหละ ให้4 ลูกเสร็จแล้วก็จนขับไปถึงตชดที่ผมเล่าฟัง
ครับ
ค่ายทหาร40น่ะ
ครับ
แล้วเรียกกลับมาแล้วผมมาส่งที่ศรีสะเกษ คนอยู่ศรีสะเกษเขารอนะรอผมไปส่งแล้ว ถามผมว่าหลวงปู่ทำอะไร ผมก็บอกว่าหลวงปู่เนี่ยพาไปหาค่ายทหาร40ทหารพรานนะแล้วกลับเลยเขาก็เลยซื้อ04หวยออก04เต็มเลย ผมได้ไม่ได้
ครับ
ที่ไปวันนั้นผมได้แว่นท่านอามาเดียวเนี่ยแว่นเนี่ย
อ๋อครับที่ใส่ในรูปท่านอยู่เนี่ยนะครับ
แว่นดำเนี่ย ท่านถอดให้ผม
ครับ
ทุกวันเรือนี่แหละ ไอ้เหรียญก็หมดแล้วเงี้ยที่สร้างกันหมด
ครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดไหมครับ
ครับผม
ครับผม แล้วหลวงปู่สวงเนี่ยท่านชอบว่าวมากที่สุดนะครับตามที่มีคนกล่าวถึงเนี่ย
ครับครับ
เวลาที่ปู่ทำว่าวหรือว่าหาเชือกและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย คุณลุงสามารถทราบไหมครับว่าท่านหาจากที่ไหน
ลูกศิษย์ครับหา
อ๋อ
ไม้ที่ทำตามเขาเรียกว่าไม้กันเกา
ครับ
เห็นได้ยินเขาบอกนะเขาบอกต้องใช้ไม้งั้นนะแล้วก็
ครับ
ทำเป็นว่าจุฬา ท่านจะ เสาปักที่กระท่อม
ครับ
แล้วก็ขึ้นแบบ ได้เชือกผูกไว้
ครับ
พอเวลามีลมมามันก็
ขึ้น
นั่นขึ้น
ครับ
บางทีท่านชอบวิ่งแต่ตอนหลังหลังจากผมไปหาท่านจะเดินไม่ได้แล้ว
อ๋อครับผม
ท่านก็ต้องนั่งสมัยก่อนท่านเดินได้
แล้วคุณลุงสามารถเห็นตอนว่าวขึ้นบ้างไหมที่กระท่อมท่านอ่ะ
เองครับเห็นพอลมมามันขึ้นธรรมชาติเขา
อ๋อ อ๋อขึ้นธรรมชาติเลย
ถ้าลมไม่มาว่ามันก็อยู่ที่
อยู่ตกกระดิน
คือท่านจะห้อยเชือกไว้ ครับ
อ๋อครับ
ไม่ถึงดิน
อ๋อไม่ถึงดิน
ครับให้มันตกอยู่ระหว่างกลางๆไม้ยาวๆแต่ถ้าวิ่งธรรมชาติเนี่ยผมไม่เห็นเพราะว่าผมไปตอนที่ท่าน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อครับ
เดินไม่ได้แล้ว
อ๋อสภาพของที่คุณลุงสามารถพูดก็คือหมายความว่าอาจจะเป็นลำไม้ไผ่สูงๆแล้วก็ไปผูกไว้บนยอด
ถูกต้อง ครับ
แล้วก็ปล่อยว่าวมายังไม่ถึงพื้นดิน
ใช่ ไม่ถึง
นะครับพอลมมาก็ว่าวก็ขึ้นไปพอลมหยุดว่าวก็จะตกมาแต่ไม่ถึงพื้น
คือ ครับ ไม่ถึงพื้นครับ
อ๋อเป็นสภาพนี้
ครับ
ก็โดยมากที่หลวงปู่สวงที่มีรูปหลวงปู่สวงทั่วๆไปตามวัดวาอารามต่างๆก็โดยมากจะทำแบบนี้กันทุกๆที่
ครับ
ฮะเห็นอย่างนั้นนะครับ
ก็ได้บารมีท่านนะ
ครับผม
แต่ฉายาที่เทวดาเล่นดิน ท่านตั้งให้ผม
ครับ
เป็นโลโก้คนแรกเลยเทวดาเล่นดิน
ครับ
เมื่อก่อนท่านจะใช้คำว่าเทวดาเดินดิน
ครับ
ของผมเป็นโลโก้ผมเทวดาเล่นดิน
ครับ
เพราะสร้างเหรียญเขาจะใช้เทวดาเล่นดินมันจะรู้จักกันเลย
เดินดิน ครับ
ครับเป็นในนามที่เขารู้จัก
ครับ
เสร็จแล้วผมก็ ทำ แล้วก็แจกมาตลอดเวลาท่านมีงานผมก็ให้กำลังใจไปแจกเหรียญตรงนี้ แจกซะส่วนมาก 80%
อ๋อครับผม
แจกแล้วได้เคยไปแจก งานศพ พ่อเพื่อนที่หนึ่งที่อำเภอประคำก็ได้แจกไป
ครับ
ประมาณ100-200 เหรียญแหละแต่เป็นเนื้อทองแดง
ครับ
ก็ พอดังเสร็จ ลานโพเนี่ยแหละครับมาแบ่งไป
ครับ
หนังสือลานโพรู้จักกันเฮียสุทน แกมาแบ่งไปแจกไปแบ่งให้เขาบูชาพรรคพวก ก็ตอนนั้นก็แบ่งไปราคาพิเศษเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจขาย เมื่อก่อนผมใส่กรอบไว้เลยนะใส่กรอบประมาณ 400-500 เหรียญนะพ่อค้า
โอ้ครับผม
ลานโพก็มาเอาไปแบ่งกัน ตั้งแต่นั้นมาก็หมดตั้งแต่นั้นมา พอเขาเอาไปใช้แล้วเขาขอมีประสบการณ์ เหรียญรุ่นนี้ถึงแพงกว่าเหรียญรุ่นก่อนที่สร้าง
อ๋อครับผม
ผมสร้างทีหลังเขาแต่เหรียญรุ่นนี้แซง
แซงเลย
เมื่อก่อนเนี่ยเหรียญ500พรรษาสร้างก่อนผมนะ
ครับผม
แล้วมันมี 3-4 รุ่นที่สร้างก่อนผม แต่เหรียญที่สร้างก่อนผมเนี่ยเขาจะไม่ค่อย ยอมรับหนึ่งไม่มีภาพได้เสกได้เห็น ส่วนของผมเนี่ยมาเสกนางรองท่านมาเสกให้มันเป็นตำนานที่ไม่เหมือนใคร
ครับ
รุ่นอื่นเนี่ยเอาไปท่านเสกท่านบางทีท่านไม่เสกท่านโยนลงน้ำ
อืมครับผม
ท่านมาเสกผม
ครับ
ไอ้ที่เรื่องนี้ที่ผมถึงไม่กล้าไปเสกผมกลัวท่านโยนของผมแต่ท่านมาเสกผมแสดงท่านรู้ว่าท่านจะละสังขาร
อ๋อ
ท่านมาเสกผมปี 43ต้นปี
ครับ
ปลายปีท่านก็ละสังขาร
ครับผม ครับ
ท่านมาเสกให้เลย รุ่นนี้มันถึงเขายอมรับว่า
อืม ครับ
มันเป็นเหรียญรุ่นที่ว่า ปู่มาเสกให้
ในคลิปหน้า เราจะมาฟังลุงสามารถเล่าถึงการถวายของที่หลวงปู่สวงชอบเพื่อเป็นการแก้บนที่ท่านได้บนต่อหลวงปู่สวงและเคล็ดลับในการดูตำหนิของเหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่ง ที่ในวงการนิยมเล่นกันที่เรียกว่าบล็อกลุงสามารถ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ